โอ้โห หินพี่น้อง หินล้วนๆเลยครับดู พอดีเลยนี่พี่น้อง ไว้ ว่านแหครับพี่น้องตึกป่าครับ ไปนั่งพอดีได้จอบบอนพอดีเลยครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับพี่น้อง ขุดสระชมที่ครับ ขยายสระ งานพลอยครับพี่น้องงานพลอย เจอของแข็งอีกแล้วจอยแคท อี ร้อยยี่สิบ บี เจอหินแม่ลังอีกแล้วครับ ตกแต่งสระเก่าพี่น้อง ขยายสระตกแต่งสระเก่า ให้กักเก็บน้ำได้เยอะขึ้น แล้วก็เอาดินไปสร้างบ้านครับนี่ด้านหน้านี่พี่น้อง ใกล้ๆนี่นะพี่น้อง ขุดในพื้นที่ อยู่ในกลางทุ่งนาครับ วันนี้คนก็เริ่มออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเยอะแล้วครับ ทีนี้ทำงานกลางทุ่งนาขุดสระ สร้างบ้านครับ ถือว่าคนได้ออกมาอยู่ทุ่งนาเยอะมากแล้วครับพี่น้อง ไม่ว่าจะลอกนา สร้างลอกนาของตัวเอง แล้วก็เอาดินมาสร้างบ้านอย่างนี้ครับ ปรับนาด้วยแล้วก็ได้ที่สร้างบ้านด้วยครับพี่น้อง อันนี้ก็ขุดสระตัวเองครับขยายสระ เก่า ให้ลูกใหญ่ขึ้น แล้วก็เอาดินไป ถมที่ สองงานครับ พื้นที่ทำบ้านสองงาน เจ้าแคท ที ร้อยยี่สิบ ดี วันนี้วิ่งคันเดียวนะครับวันนี้ ก็ทำงานสามพ่อลูกเหมือนเดิม พ่อขับรถไถครับผมขับสิบล้อน้องขับแมคโคร น่าจะวันเสาร์นั่นแหละพี่น้อง โรงเรียนหยุดเดี๋ยวครูรูครับเชียนน้อยครับ จะขับรถ ในบริเวณพื้นที่ปิดครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขับรถสิบล้อมาให้ ให้เชียนน้อยมารออยู่ที่บ่อ ร้านครับพ่อไปทำงานต่างประเทศเลยจอดสิบล้อไว้ที่บ้านผม เวลามีงานก็ให้เอามาวิ่งครับพอดีเสาร์อาทิตย์ ก็จะให้มาขับ ในบริเวณพื้นที่กลางทุ่งนาครับ หาประสบการณ์ไปในตัวเลยพี่น้อง ฟังเสียงดิพี่น้อง